ร้อนๆ เลยค่ะ ทุกคนดู ดูค่ะ ดูความไอออกทวนๆ โอ้โห สุดยอด ครั้งแรกกับการกิน ไม่ได้กินนานมาก เมนูนี้ โอ้ น้ำแบบเหนียวมาก ข้าวเบือหลายโพด แซ่บแฮงเด้อ ผัก ข้าว โอ้ย ร้อนๆ เลยค่ะ ดูดไม่ออกหรอก หอยนาไม่ใหญ่มากนะทุกคน ออกมาทั้งยวงเลยค่ะ กินกับข้าว ทุกคน อร่อย เข้มข้น เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนอิ่มแล้วนะคะ กินเยอะไม่ได้เพราะว่าก่อนที่จะกินก็อิ่มแล้วแหละ <laughs> แต่เพิ่งมีเวลามาทำค่ะทุกคนนี่เพิ่งทำเสร็จร้อนๆเลยนะ ก็เลยเอามาถ่ายคลิปนะคะ ทุกคนค่ะให้พี่น้องได้มากินนำกันเนาะสู่พี่สู่น้องกินค่ะสำหรับวันนี้อะส่ำนี้ล่ะค่ะ <laughs> หากินมุมมามกินไม่สุภาพยังไงต้องขอโทษขออภัยพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย